แปลงฝังโซน เอ เป็นแปลงฝังคู่ ขนาด สี่ เมตร ยาว หก เมตร ที่ตั้งอยู่ชัยภูมิที่ดี ด้านหน้ามีบ่อน้ำ ด้านหลังมีภูเขา เน้นความสมดุลธรรมชาติ และพลังงานไหลเวียนได้ดี มีการดูแลอย่างดี สร้างความสงบให้กับผู้ล่วงลับ ช่วยส่งเสริมโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองให้กับลูกหลาน ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม การที่มีภูเขาอยู่ด้านหลัง ซินแสบางท่านเชื่อว่า ภูเขาจะช่วยโอบอุ้มปกป้องอันตราย ไม่ให้ถึงตัวบรรพบุรุษและลูกหลาน เรามีแบบบ้านด้วยกันสามแบบให้เลือก และสามารถเลือกแกรนิตได้ด้วย มีป้ายชื่อทำจากแกรนิตอย่างดี มีแจกันกระถางธูป เจ้าที่ เสากลอน ส่วนค่าดูแลชำระครั้งเดียวไม่มีการจัดเก็บรายปี